เราจะไปรับเครื่อง iPhone สิบหก Pro Max กัน ครับ นี่แหละครับ ก็เรา นั่งสายสีแดงมาต่อใต้ดินโพเดี๋ยวเราจะไปต่อบนดินต่อก็คือสายสีเขียวเนาะ เดินทางมันๆฉ่ำๆวันนี้ นะครับ เรามาต่อบนดินกันต่อครับเมื่อกี้ อยากเราเดินทางจากสายสีแดงมาต่อใต้ดินสายสีน้ำเงินแล้วก็มาต่อสายสีเขียวบนดินที่สถานีจตุจักร เพื่อ iPhone สิบหก สู้ๆ โอเคครับ แล้วเราก็มาถึง มาลงสถานีสยามครับ มาแล้วฮะ แล้วก็เดินไปเนาะ สถานีสยามก็ตรงเอ่อสยามพารากอนนะครับ แล้วก็เดิน ไปตามสกายวอล์กเรื่อยๆ ไปที่เซ็นทรัลเวิลด์ ก็ บนใกล้ๆก่อนถึงเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย ก็ ดูโล่งๆดีนะ โล่งแปลกๆดูสิครับ โล่งไหม ก็โล่งๆอยู่นะ ผมนึกว่าจะแบบเอ่อคนเยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็มาถึงแล้วครับ โอ้โห อ๋อคนมากองกันแถวนี้นี่เอง แต่เราต้องเข้าไปข้างล่างรับเครื่องนะ ทางลงไหนวะ นี่ครับ บรรยากาศ ของที่นี่นะที่ Apple Store ครับ นี่คือ เรียวๆนะ ตอนนี้ประมาณเกือบๆสิบเอ็ดโมงแล้วนี่ครับ คนก็เคลียร์กันไวมาก <laughs> เคลียร์คนนะครับว่าเคลียร์คน นะครับ หลังจากที่ลงมาข้างล่างแล้วก็ อ่า คนอยู่แถวนี้เยอะเลย อ่า แล้วผมต้องทำไงต่อเอ่ย ผมจองแล้วนะ อ่า เดินไปก่อนแล้วกันครับชมบรรยากาศไปเรื่อย ก็ เยอะนี่ โอ้แล้วผมทำไงบ้าง เออนะ
สวัสดีครับ
เออผมจองมาครับต้อง
เป็นตอนกี่โมงครับพี่เนี่ย
เออสิบโมงครึ่งครับ
อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะพี่โชว์ตัวอีเมลให้ผมนิดนึง
ใช่ครับ เอ่อเป็น Apple นะ Apple นี้ใช่ไหมครับ
อ่าสิบโมงครึ่งเดี๋ยวพี่เตรียมตัวบัตรประชาชนนะครับเชิญทางด้านนี้ได้เลย
ได้ครับ ครับ ไปครับ เราไปดีกว่าครับ เรามีช่องพิเศษ อ้าวไม่ใช่ตรงนี้เหรอครับ อ๋อโอเค ต้องรอคิวก่อน โอเคครับ รอคิว ก็ เราได้คิวมาแล้ว เราก็ต้องมาต่อคิวต่อนะ เพราะว่า รอบเราก็น่ามีคนหลายๆคนที่มาพร้อมๆกัน <laughs> ระหว่างที่เรารอ ต่อแถวรอคิวก็ ดูฮะ ที่ผมดูนะก็ต่างชาติเยอะมาก อ่าบางนะผมเดาคิดว่าน่าต่างชาติเยอะ ผมก็เป็นหนึ่งในครับ ผมเป็นลูกครึ่งครับ ครึ่งตีครึ่งคน อืมเหมือนว่าแบบ ต่อให้เราจองคิวมาแบบเขาเรียกว่ามีรอบรอบที่เราต้องมารับนะก็ยังมีคน มารับพร้อมๆเราเยอะอยู่ อ่าไม่เหมือนตอนที่ผมมา รอบก่อน iPhone สิบห้าผมมาเกือบเที่ยง ก็ได้เข้าเลย <laughs> รอบนี้ต้องรอคิวแต่ว่า ผลตอบรับอาจจะดีกว่าสิบห้าหรือเปล่านะ โอเคครับแล้วเราได้เข้ามาแล้ว <laughs> รอข้างนอกนานมากร้อนด้วย นี่ฮะเข้ามาแล้ว ตากแอร์ยืนตากแอร์เย็นๆนี่ดีกว่า ระหว่างนี้ก็ดูชมบรรยากาศครับโอ้โห ก็ เอ่อน่าจะเปิดให้คนข้างนอกเข้ามารับชมเครื่อง เครื่องตัวจริงได้นะโอ้โห บอกเลยว่าเดี๋ยวผมไปจับเครื่อง อื่นๆด้วยผมอยากเห็นสีฉุดฉาดฉุดฉาดนะฮะ อยากรู้ว่าเป็นไงเพราะว่าธีมของปีนี้ เป็นธีมออกแนว อ่าเจ็บจี๊ดนะครับสีเจ็บจี๊ดสีเจ็บจี๊ด
And two hundred fifty-six we have
ของลูกค้าเอ่อเดี๋ยวจีขอ
ครับ
คิว อาร์ โค้ดนิดนึง
ได้ครับ
แล้วก็บัตรประชาชน
ได้ครับ
So thank you.
Thank you.
นี่
ครับ
จีรบกวนขอ เอ่อ เมลนิดนึง
ได้ครับ ไปฮะ เรียบร้อยแล้วเราก็ไปชมสีดีกว่า
เดี๋ยวนี้
ก็ สีรักษาไทเทเนียม สวยเอาเรื่องสีของเรานี่นะ โอ้นี่สี White Titanium ขาว ขาวมากแล้วก็ด้านข้างจะออกแนว silver นะ silver ขาวแบบ silver ครับด้านข้างแต่ด้านหลังนี่คือขาวจั๊วะ นะขาวจั๊วะหนาเจี๊ยะ มี Dynamic Island แล้วก็อันนี้ครับ Action Button ไม่ใช่พูดผิด นี่ Action Button ตรงนี้ ส่วนนี้อาจจะเป็น Camera Control ครับ ก็ Feeling good มาก โอ้โห
ดูเครื่องมีประกันอยู่แล้วหนึ่งปีนะครับลูกค้าสามารถรับโปรแกรมพัดเพิ่มได้นะ
สวยมาก เอ่
แล้วตอนนี้คน walk in สามารถ
อ
walk in ได้ไหม
สีนี้สวยครับ
ต้องเช็คกับที่อยู่ด้านนอกเลยครับ
สวยมากเลยอ่ะ
เพราะว่าสต็อกด้านนอกเขาจะเป็นคนคุมอีกทีครับ
มันแบบ เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ด
ใช่ ลูกค้าลองเดินไปเช็คกับเขาก็ได้ครับว่าเหลืออะไรบ้าง
ออกแนวแบบ
เดี๋ยวผมขออีเม้ลนะครับก็จะเสร็จรายการนะ
เข มๆนะแต่ว่ามีความพาสเทลอ่อนๆนะ โอ้ สี Natural Titanium ฮะ ก็สีธรรมชาติสวยตามท้องเรื่องอยู่แล้ว ซึ่งรุ่นเก่าของผมก็คือ iPhone สิบห้า เนี่ย ผมก็ใช้สีนี้แหละ สวยมาก
ก็จะ
บ่องทอง นี่ฮะ โอ้โห สีเขียวของ iPhone สิบหก ตะกี้สิบห้า เป็นไง สิบหก นี้อีก feel หนึ่งไหม โอ้สวยเป็นคนละแบบนะ แต่ว่าสี
เรื่องนี้
เขียวของ iPhone สิบห้า ออกแนวพาสเทล มากกว่าพอสมควรนะ นี่ครับ สีไฮไลท์เลยของ สิบหก นะฮะ iPhone สิบหก สีชมพู โอ้โหแขวนมาก มันเย็นจัดๆ ชมใกล้ๆครับ อ๋อจัดจี๊ดครับสำหรับสาวๆนี่ สไตล์บาร์บี้เลย
เด็กๆก็จะมาสองสามนาทีอ่ะจะประมาณ
Apple Watch สวยจัด
อ๋อดังไปจ้ะ ใช่
สวยจริง
ที่ของเรา ไม่ได้ของใครวางไว้ใกล้ๆกันมันก็จะให้ อ๋อ
แล้วก็อันนี้
ไม่ชัวร์ว่านี้แบตเตอรี่เพียงพอเนาะเพราะสองเครื่องแล้วก็ Wi-Fi
ปีนี้คือสิ่งฉูดฉาดมาก เนี่ยมีอุปกรณ์เสริมก็คือ
เที่ยวแบบใสหรือเปล่า
MagSafe แล้วก็มีโฟมมีเคส ให้ครบครับ โอ้โห สีสีนี่เรียงกันเป็นตับเลยฮะ แบบใสก็มี เป็น feel ไหนอะนะ อ๋อ อันนี้ออกแนวซิลิโคน ไหนๆก็เข้ามาข้างในแล้ว เรา ขึ้นไปชั้นสองดีกว่า ชั้นสองของ Apple Store Central World ฮะ ไปครับ ผมนี้ มาทั้งทีก็ต้องเอาให้คุ้ม <laughs> เสียเงินมาเยอะมาก ไปไปไปโอ้โหบันไดเสียวอยู่นะ ดูบันไดดิ เห็นมีร่องซี่ข้างล่างด้วย โอ้โหบรรยากาศข้างบนนี้เอาเรื่องอยู่นะ ดูแบบปลอดโปร่งจัง คนเยอะมาก ก็ข้างบนนี่ ดูสบายตาข้างล่างเนาะเพราะว่า คนส่วนใหญ่เขารับเครื่องเขารับเครื่องข้างล่าง วิวของชั้นสองที่นี่ฮะ สวยอลังการเวอร์ ผมก็ เอ่อเคยมาครั้งหนึ่ง <laughs> ครั้งหนึ่งแต่ว่ามาแบบมาปุ๊บไปปั๊บมาปั๊บไปปุ๊บ ไปดีกว่าเดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันดีกว่า นี่ ขึ้นมาปุ๊บ ลงต่อครับ เหมือนเดินเล่นครับ เดินชมตอนเนี้ย ไม่เหนื่อยมากเลย ว่าง ว่างก็ต้องเดินชม ไป ไปแกะเครื่องกันดีกว่า นี่ฮะ หลังจากที่เราเดินชมไปสักระยะใหญ่ๆ นี่ ของเราได้มาแล้วครับ จริงๆได้มาสักพักก็แหละ แต่ผมเดินเล่นมา นี่ เดี๋ยวเราไปแกะกันดีกว่า มาฮะ นี่ครับ สถานที่ unbox ของเราอยู่หน้า <laughs> แดดร้อนๆ ต้องการแสงแบบแสงแบบจัดจ้านในย่านนี้ฮะ เขาเรียกว่าที่ผมจองมาเนี่ย จะเป็นสี Desert Titanium โอ้โหทะเลทรายเราไปแกะดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงฮะ ชื่อวืบ แกะแบบเรียวๆนะ แบบ เขาเรียกว่าไม่มีอะไรมารองรับความความนุ่มความชุ่มฉ่ำเลย ก็คือร่วงก็คือร่วงฮะ ไปครับ ไปกันต่อ เป็นไงบ้างมาดูใกล้ๆ โอ้โห ผมต้อง overacting ไหมเนี่ยโอ้โหสีสวย สวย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 จัดเลย โอ้โห ข้างหลังนี้ออก มัน มัน มันออกทรายทรายจริงเหรอ ผมออกว่ามันออกทองทองนะ เป็นทองแบบสวยอ่ะ ด้านหลังเนี่ยจะออกทองทองหน่อย เอ่อ คล้ายๆนะ <laughs> พูดตรงๆเลยคล้ายๆ iPhone สิบสาม Pro Max สีทอง แต่ด้านข้างนี่คือ นี่คือแบบ สวยเลยอ่ะ สี ออกแนวมีความใสๆแหละครับ ก็ สวยมาก อ่ะ สวยจริง ดูดิ คือเห็นไหมเอ่อผมที่ผมมาเล่นกับแสงธรรมชาติอย่างเงี้ย <laughs> จะได้เห็นแบบเน้นๆอ่ะ จัดตรงจัดเต็มอ่ะ มา โอ้โห เปิดมาปุ๊บ แล้วไงครับ ก็เป็นหน้าจอครับ ก็ไม่มีอะไรมาก สวยอ่ะ สวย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  อ่า นี่ แล้วมาดูข้างในมีอะไรบ้าง คิดว่ามีอะไรอ่ะ ทุกคนก็น่าจะรู้นะ นี่ มี สายชาร์จ ยู เอส บี Type C มีที่จิ้มซิม แสดงว่ามีถาด นี่ไงมีถาดจริงด้วย แล้วก็นั่นแหละครับ ตามหลายๆช่องเลยก็คือเขาไม่มีสติกเกอร์ให้เนาะ ก็เย้ เสียใจ ไป ไม่เป็นไร วางไว้ก่อน ซึ่ง เดี๋ยวผมมีอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมา ไอ้ผมเตรียมมาแต่กำเนิด แต่ไม่ใช่ เตรียมมาตั้งแต่แรกเลย จะมีเคส iPhone สิบหก ครับ จะเป็นเคสใสเนาะ สั่งมาแล้ว แล้วก็ มีฟิล์มครับ นี่ ผมสั่งมาเรียบร้อยแล้ว จะเป็นฟิล์มกันมองเนาะ ก็ไม่ได้โปรโมทขายของเขาหรอก แต่ผมสั่งมาเจ้านี้ประจำแหละ ก็เอาไว้ กันมองเนาะ ก็ privacy ความปลอดภัย ไหนๆก็เราต้องการความ privacy แล้ว เราต้องเพิ่มเสริม จุดนี้ไปด้วย อันดับแรก ก่อนที่ผมจะใส่เคสอะไรแหละ มานี่ก่อน เปิดเครื่อง โห คือจะบอกว่าเครื่องเย็นมาก <laughs> เออก็อยู่ในแอร์นะ นะฮะ เรามาเปรียบเทียบระหว่างสองรุ่นนี้กันดีกว่าครับ รุ่นเดิมที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็น iPhone สิบห้า Pro Max ถอดกัน ไม่ตกน้ำนะ นี่ฮะ สี Natural Titanium ฮะ แล้วก็อีกเครื่องนึงครับ จะเป็นที่เพิ่งใส่มา วันนี้แหละสดๆร้อนๆ iPhone สิบหก Pro Max นี่ครับ มาดูดีกว่าว่า สองสีเนี่ยต่างกันแค่ไหน ดูครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นสีของเอ่อ Natural Titanium ที่เป็น สิบห้า Pro Max นะครับ ส่วนทางขวาเนี่ย อ่า อันนี้จะเป็นสี Desert Titanium ครับ มันออกสีทองทองเนาะ ทองแดงหน่อยๆ แล้วเกิดมองในมุมแสงบางบางช็อตนะ ที่ผมไปดูสังเกตกับใครหลายคนเนี่ย เขาจะบอกว่าสีมันออกคล้ายๆสีชมพู rose gold หน่อยๆนะ สวยมาก ถ้าเกิดดูไซส์จอเนี่ยครับ เกินกันหน่อยๆเองอะ อืม ก็นิดนึงนิดนึง ด้านหลังก็เหมือนเหมือนกันครับ กรอบก็ไทเทเนียมเหมือนกัน สวย สวยเวอร์ สวยไหม นี่ครับ ก็ นี่ครับสองตัวนี้ ผมถึงเวลาที่ผมต้องเปลี่ยนแล้วฮะ เป็น iPhone สิบหก Pro Max ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ นี่ครับ นี่ถ่ายด้วย iPhone สิบหก Pro Max ครับ อันนี้เลนส์ ศูนย์จุดห้า Ultra Wide ครับ แล้วไปกันที่ หนึ่งเอ็กซ์ ฮะ มาดูกันครับ สองเอ็กซ์ ครับ ก็ยังถือว่าคมชัดครับ แล้วก็ไป Optical ที่ ห้าเอ็กซ์ ครับ เวอร์ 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 ไงครับ ชัดอยู่เนาะ เรามาดูสุดที่เท่าไหร่ อ่า ได้ สิบห้าเอ็กซ์ อันนี้ สี่ เค หกสิบ เฟรมครับ ก็ตามนั้นครับ ครับ ถ่าย ลองเดินดูครับ นี่คือ Ultra Wide ครับ ที่เขาอัปเดตมาใหม่ก็คือ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล นี่ ผมเดินแบบ handheld นะ <laughs> เขา มือผมสั่นมากนะ แต่ว่าในคลิปไม่แน่ใจสั่นหรือเปล่า ตามนั้นครับ